ไปว่าครับกรรมการตั้งไปว่า เมื่อแดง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 ดำชนะนี้หนึ่งครั้งครับแดงไหมครับ แดงไม่แดงไม่ตัวแดงส่งเขาสวยนะว่าเต่าวัวตะกอยเสียนะ ว่าเต่าวัวตะกอยเสียนะ ไอ้ดำมันไปครับไอ้ดำมันไป ไอ้ดำเก็บอย่างนะดำเก็บอย่างนะเก็บนะดำเก็บนะ ตัวแดงตั้งเก้าดีนะตัวแดงตั้งเก้าดีนะไอ้ดำมัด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  ไอ้ดำทีม เรียกว่าดำเก็บนะดำเก็บนะดำเดินไปไอ้ก้าวพลักไอ้ก้าวจุกไอ้ดำรุ่นมาว่าตรง ไอ้ดำทิมไอ้ดำอาดำรุ่นดำรุ่นไอ้ก้าวรุ่นมาว่าตรงหน้าไอ้ดำก้าวก้าวไอ้ดำจุกครับ ดำต่อแปดดำแปดต่อแปดต่อแดงต่อแปดแดงต่อแปด แดงต่อนะแดงต่อนะแดงหรือสีได้ใช่นะหรือว่า เสื้อไหนเสื้อนะ เจ็ดครึ่งต่อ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  แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะได้แดงเก่งก็ไว้ให้ครับดำของล่างก็ไว้ครับ ตัวแดงตัวต่อแดงงามเรือศิลาใช่ครับตัวดำตัวรองโน้นงามจงอางดำยอดน้ำใจทางคุณบ้านครับ เอาว่าตรงครับไอ้ดำทิมไอ้ก้าวหยิกที่เขานะ เจ็ดโต๊ะร่องนะเจ็ดโต๊ะร่องนะเจ็ดโต๊ะร่อง ไอ้ดำพลักไอ้ดำพลักไอ้ดำมีท่อไอ้ก้าวเวียงรับมาว่าตรง หกลองหกลองหกลอง แดงกินไปแดงกินไป เอากินไปกินไปกินไปดำท่อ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 โอ้ ยังนะยังนะแดงท่อมังครับแดงท่อมังแดงไปแดงช่วยไป ไอ้ดำแตง หกลองหกรองหกรองหกรองแดงต่อแดงต่อ ราคาตะลองครับราคาตะลองไอ้ดำจุกไอ้ดำยอกไอ้ดำยอกไอ้ดำโก้ไอ้ดำกาบไอ้แดงควันแล้วมาแดงยอกแล้วมาแดงท่อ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 เต็มใจโค้งเลยเต็มใจโค้งเลยไม่กลัวข้างครับไม่กลัวข้าง รอบมาว่าตรงลาวนะไอ้แดงจุกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าลมยังแดงไอ้ดำโก้มาไอ้แดงวิ่งมา เล่าแล้วอย่างไอ้แดง อย่าก้มเบิ้ลเพื่ออย่าจะยกเบิ้ลไอ้อย่าไปเดี๋ยวโต้เบิ้ลเพื่อแดงนะนอนก็เวลได้นะ หกรองหกรองหกรอง เจ็ดรองเจ็ดรองเจ็ดรอง ราคาอยู่แดงครับตัวดำถือเขาอยู่บนนะ กูซี่กูซี่แต่มีกูซี่ กูนี่300,000นะ300,000เดี๋ยวบ้านกัน ตัวแดงไม่ตัวแดงไม่ตัวดำชนะนี้นึกครั้งนะ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง ตัวดำโน่นอ้ามจงอามดำยอพิชัยครับเลือว่าท่านเจ้าคุณนะ เอาเฮ้ย แปดรองแปดรองเมื่อแดงครับเมื่อแดงดำจี้ดำจี้ดำมาไปดำมาไปดำมาไป ไอ้แดงลูดมาว่าตรงครับ เมื่อดำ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  เมื่อดำเมื่อดำ ได้พี่ ดำจุกดำจุกดำพลักดำพลักดำรุ่นดำรุ่น รุ่นหนารุ่นไปรุ่นไปรุ่นไป ไอ้แดงพิงไว้ แดงพิงไว้ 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 แดง ไอ้ดำจุกไป แดงวิ่ง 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 ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียว เกียร์กว่าแดง ไอ้เลยย่อมายังเลย ไอ้แดงนี่ ตัวแดงไม่ทำ ตัวดำไม่ทำได้ดีนะ
ขัดใจ
โดดวิ่งเลยนะ ดีดออกเลยนะ
ขัดใจ
<laughs> หัวรอง หัวรอง ขัดใจนะ ขัดใจนะ แกล้ง แกล้งไปบอลนะ ดำได้ไม้เดียวครับ โหนดจงอางดำ ยอดนำชัยกับท่านขุนพันธ์ครับ ค่ายโคผู้ช่วยมาดเพลาครับ ได้ไม้เดียวครับ แป้งครับ แป้ง พลิกนะ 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 คู่นี้พลิกนะ เกียร์กว่าแดงครับ เกียร์กว่าแดง
กลับบ้านแล้ว
เนี่ย 3 นาทีครับ 3 นาที ดำได้ไม้เดียว ดำลอยชูมือครับ เกียร์กว่าแดงครับ เกียร์กว่าแดง ดำลอยชูมือครับ ดำลอยชูมือ ไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าเลย แดงไม่เข้าเลย เอาจับตัวดำนึกอะไรเดี๋ยว หน้าเลย ดำลอยชูมือนะ ดำลอยชูมือนะ ดำลอยชูมือ ดำลอยชูมือครับ น่าจะมีปัญหาครับ ดำชนะ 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 4 นาทีครับ 4 นาที โหนดงามจงอางดำยอดนำชัย หรือว่าท่านขุนพันธ์ ค่ายโคผู้ช่วยมาดเพลา ใช้เวลา 4 นาทีครับ ดำหัวรองครับ ดำหัวรองชนะ 4 นาทีครับ